ขวดขวดขวด โอ้โห เอาเลยเอาเลย เอาเอา
หอยหยังหมู่หลาย
หือ
หอยหยังหมู่หลาย
หอยจูบ
ผิด
หอยหยัง
หอยลาย มันมีลายเดี๋ยวมันแอดหมู่หลายมันเพิ่มเพื่อนลาย
อืมเอาซั่นล่ะ
แม่ขวดให้ผมนะ
ขวดขวดขวด โอ้โห เอาเลยเอาเลย เอาเอา
มาจัดการแม่ โอ้เพียสีสันน่ารับประทานแห้ง
โอ้
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยสวัสดีพี่น้องกันสวัสดีครับ พบกันแล้วครับมื้อนี้กับยุทธครับและกับยายเตี้ยมื้อนี้มาในช่อง ครัวชัวร์แน่ครับพี่น้อง
ครัวชัวร์แน่ สวัสดีค่ะยายเตี้ยค่ะยายเตี้ย
<laughs> มื้อนี้มาเยี่ยมชัวร์แน่โอ้ยบ่ปานช่องอื่นช่องไกลกับช่องไทยเจ้าของนี่แหละ ช่องตัวเองนี่แหละมีสองช่องเด้อพี่น้องคันพี่น้องงงกันพี่น้องถามมาว่าแม่นเอาคือมีสองช่องวะแม่นครับมีสองช่องมีชัวร์แน่นำแต่ว่าชัวร์แน่นี่ที่เป็นอันมีหลายคนเฮ็ดอาหารครับนี่น้า มีแม่มีผม มีเอื้อยมีอ้าย ที่เฮ็ดสลับกันนะเพิ่นเฮ็ดแนวกินเฮาก็ไปถ่ายเพิ่นจังซี่นะแล้วก็มาพากย์มาตัดเสียงใส่แล้วมืออยู่ก็เฮ็ดแล้วมือเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่เนี่ยกินเลยมาครับ ตำสามหอยครับมื้อนี้ ทีมเราวะ
โอ้ คือตำสามหอยเนาะบัดนี้เนาะ สับบ่แม่นสับบ่แม่นนะ
หอยมันมี มันมีสามหอยเนาะหอยแครงหอยลายแล้วก็หอยเชอรี่ อืม
สามเกลือว่ะ
หืม
ตำสามเกลือว่ะ
หืมแม่นทำบ่
เอ้าหอยมันก็เสี่ยวกันตัวสะสามหอยเนาะ
แม่นบ่ อืม
เอ้าก็แซ่บอีหลีแหละเนาะ
เฮ้ยย่องกันเนี่ยนะ
เออแซ่บอยู่ตัวเนี่ย
พอแค่ไปมีแต่เปลือก คันยำโกโก้เลยต้องแขวหักมัน กินหอยเชอรี่แล้วเขาบ่มีเปลือก
อันหอยมีเปลือกล่ะก็กินมันยำกินละ
เอาไปห้องเปลือกกันบ่ อืมของมักแม่เนี่ย
มาละ
มาละ เดี๋ยวหอยแครงมือ อืม นัวดี กินเทื่อจั่งสี่ล่ะเนี่ย มันแต่ตัวน้อยแต่ว่าก็แซ่บอยู่ พอได้ซุ่มกันเนี่ยเนาะ มื้อนี้ยายอันมาเล่นช่องนี้เบิ่ง อืมคัก
อืม
พันหอมใส่ด้วยเนี่ย หอยแครงหวานๆนัวๆ
เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินซุ่มกันเด้อ
อือฮึคักบ่ คักบ่แม่
คักคัก
อยากให้แม่ย่องเด้นี่
อืมมันเป็นตาแซ่บแล้วเนี่ย
ผมว่าผมสิตำเค็มๆอยู่
อ๋อกินเทียมหลายมันบ่ดี
แม่สิได้บ่ใส่ผมเฮ็ดอีก
เอาบ่ใส่ลูกสิไปใส่ไผ
คัน บ่แม่นเดะติ อืม ย้านหมู่ใส่เลยเฮ็ดเค็มติบ่แม่นดอกเฮ็ดบ่แซ่บ <laughs> อืม ยอมอยู่บ่ มึงรู้อันอันนี้นะ อันนี้บัวเขาเอิ้นหยังเกาะ
ก้านบัว
สายบัว
สายบัวก้านบัว หอยแครงหอยลายหอยสลี โอ้ยไปพ้อกับสายบัวอยู่ในน้ำอีกคักปานหยัง
แม่นบ่ พ้อกับสายบัวอีกบ่เนี่ย หืม แม่ บัวรดน้ำแม่คือบ่เอามายำกินแหน่ซั้นน่ะ
มือหน้าก่อน ทั้งสายใหญ่ตัวเนาะแม่นอีหลี
อืมคักบ่
อุ้ยอุ้ยคือคักแท้ว่าคือคักแท้ว่า
หืม
คือจังแท้ว่า
จังงั่ง เปลือกหอยแครงมึงนึงนี่ นี่ อืม คักอยู่ดอก กินเบิดบ่บ่ครับ มากินซุมพี่น้องซื่อ
พี่น้องมากินซอยเด้อพี่น้องเอ้ย
นัวดีเนาะหอยแครงก็ได้
พอกินอยู่พอกินอยู่
เผ็ดบ่ บ่เผ็ด แต่ก็ มีรสชาติเผ็ดอยู่พริกอันนี้น่ะ เราไปต้มก่อนให้มันบวมๆมันค่อยตำง่าย มันเป็นพริกแห้งหั้นล่ะ
เพื่อสีสันแม่นบ่ เอาใส่
มันตำบ่แหลก
เพราะว่าอั่น
ผมก็เลยไปต้มก่อน
แม่นอยู่ อือ เสียงอิหยังเนาะบัดนี้เนาะ
น้ำแหน่
<laughs>
น้ำแหน่
อยู่นำแหน่นำแหน่ติ
อืม
ทั้งมือทั้งช้อนเด้อพี่น้องเด้อ
แต่บรูตามมาตรฐานนี่แหละ
ตามเฮามักนี่ล่ะ
อืมผมเอาสายบัวก่อน
มื้อหนึ่งแม่เปิดไปพ้อคลิปอ้ายนั่นเลากิน ผักกาดซ้อมโอ้ยแม่อืดน้ำลายนำเลา
บ่ พ่อแม่มาปลูกกันแล้ว อืมนัว
เอากินเป็นตาแซ่บกระดกกระเดีย
หอยนี่กินได้ไหมหอยลาย
กินแม่กินคือกัน
ปกติเพิ่นจะไปผัดเด้มื้อนี้ลองมาตำเบิ่ง นัวอยู่ดอก อืม เริ่มกินก่อน เริ่มเบิดมือก็ได้นะติ
มันอาจสิชื่อหอยแนวอื่นเดะเนี่ย
ไปยัง
เราเห็นมันลายๆเราเอิ้นหอยลาย
งั้นล่ะ
บัดนี้หอยแครง เราก็อาจสิชื่อแนวใหม่อยู่ มันแครงอยู่เลยเอิ้นหอยแครง
อืม หอยหยังหมู่หลาย
หือ
หอยหยังหมู่หลาย
หอยจูบ
ผิด
หอยหยัง
หอยลาย มันมีลายเด้มันแอดหมู่หลายมันเพิ่มเพื่อนหลาย
อืมเอาจั่งซั้นล่ะ
ผมฟังมาในวิทยุ อืม บ่เบิดดอกกินไปเรื่อยละ หันกินเรื่อยๆพี่น้อง มีมเขาเต็มพอดี มีมโทรศัพท์ความจำ กินพอได้ซุ่มกันเนาะ อืมนัวอยู่ตำเองแซ่บเอง
คักๆๆๆ
ผู้อื่นซิมอาจจะบ่แซ่บดอก แม่นอีหลีเด้พี่น้อง เฮาน่าว่าเฮาเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วแต่ผู้อื่นมาซิมอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
มันมักไผมักมันรสชาติน่ะพี่น้องมักบ่คือกัน ผู้เพิ่นมากินนำเพิ่นอาจสิว่าบ่แซ่บว่าแซ่บก็ว่าบ่ได้
แม่น อืม บ่แล้วเราก็กดถ่ายแล้วบ่ฮึ กล้องอะ แซ่บแซ่บ คันบ่มักน้ำตาลก็บ่ใส่ก็ได้เด้ออันนี้เชิงแบบสิตำแบบยำ ก็เลยใส่น้ำเชื่อมไป สองจองนะ
แต่ว่าก็พอดีอยู่พอดี
<laughs> บ่ใส่กระเทียม ผู้มักกระเทียมก็ตามใส่เด้อครับมันก็มีประโยชน์อยู่ดอกกระเทียมก็ได้ อืมคักบ่
คักๆๆเป็นเอาอยู่เป็นเอาอยู่
มื้อนี้มากินซุ่มกันซื่อๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิกินต่ออยู่มันหลายมันกินบ่เบิดดอก ค่อยกินไปเรื่อยตอนนี้ประมาณ หกโมงเกือบทุ่มหนึ่งคันกินไปเรื่อยน่าจะสองทุ่มครึ่งพู้นล่ะ แต่มื้อนี้สิพ้อกันเท่านี้ก่อนสิขอตัวกินไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเฮามาซุ่มกันซื่อๆมาเฮ็ดแนวกินแลงซุ่มกัน แล้วมื้อหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณที่มาติดตามแล้วก็ฝากครัวชัวร์แน่กับครัวอร่อยนัวในเด้อพี่น้องไทยเดียวกันนี่แหละเนาะ
อ่า จ้า
บ่ได้ว่ามาโปรโมทโปรหยังดอกแต่ว่าเราก็อยากอยากกันมาเพจนี้แน่เพจนี้แน่สลับกันให้มันให้มันบ่เหงาจั่งซี้นะ อยากให้รู้ว่าเป็นครอบครัวเดียวกันซื่อๆครับผม
จ้า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อเดี๋ยวมื้อนี้จะให้แม่อวยพรให้คือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ อันมื้อนี้ยายก็บ่มีหยังดอก มันก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินดี ให้นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีความสุขเด้อ ตลอดปีตลอดไปมีความสุขมีความเจริญ
อืม
สู่ขู่สู่คนอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครัวชัวร์แน่เด้อ
แม่น
เฮาก็ไทยเดียวกันนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
อ ตำสามเกลือเด้อพี่น้องแซ่บ
ตำสามหอย
สามเกลือสามเกลือ
สามเกินกระเทียมพริก